ครับก็มาต่อกันเลยนะครับ คุณตาติดเกม chapter ที่ สี่จุดสอง ต้อง วิ่งไปในรางน้ำ เสียนะครับ ไม่รู้สกปรกไหมแต่พื้นมันดูขุ่นๆ ก็ได้ สามทหารเสือมาอ่ะพอดีได้อัพพลังขึ้นนะครับสามแท่งอ่ะ ทีนี้จะพีเจอ คล้ายๆ ผีโรบอทนะครับ ค่อนข้างจะ ปราบยากนิดหนึ่งโรบอทก็เป็นกรอบนะครับ หัวหน้า ในฉากนี้นะครับ แล้ว เตรียมตัวเลย สำหรับตาจะวิ่ง นี่แหละครับฉากคัตซีนที่ตาไม่ชอบ เป็นการบังคับเอาหัวเลย ผีหัวขาดเลยต้องระวังต้องมีสติตลอดวิ่งเข้าไปให้สุด เพื่อเอายาก่อน สุดเพื่อสับสวิตช์ตรงนี้นะครับ ไม่โดน เกือบนะครับเมื่อกี้ครับ กดไม่ทันนะครับแต่มัน ไม่โดน ปิดตัวนี้เพื่อออกไปแต่ มันมาแล้วนะครับ สำหรับตานี่ไม่สู้นะครับหนีอย่างเดียว เพราะมันมีเกราะอยู่ ลองประเมินสถานการณ์ดู มาแล้ว การจะฝ่าชุดเกราะมันได้ก็ ต้องใช้ ตาก็เจ็บเหมือนกันครับ ต้องโยนถังแก๊สลงไปครับ ไม่งั้นยิงยังไงก็ไม่ตายนะครับ ตายอยู่แต่แบบ ยากนะครับ พอดีได้ สมุนไพรอีกอันยาก็ล่อยหลอนะครับ เปิดออกมาแล้ว ก็มีลิฟต์ให้ขึ้นนะครับ น่าจะเป็นทาง ที่เราเดินมาเอาเมื่อกี้ โรบอทให้ ให้ใส่มงกุฎนะครับ บาดเจ็บตัวงอเลยนะครับ โอเค ขวาลองไปดู ไม่มีอะไรให้เลยนะครับ มีแต่ลูกปืน ที เอ็ม ที ตัวเดียว ไม่เป็นไร มียา ยังไม่ใช้นะครับ ก็มีเสียงหอกระจายข่าว
It seems that Salazar is having difficulty taming
ประกอบนะครับเสียงดังมาก
the American pig. Salazar had his chance. Krauser, go get the girl.
นี่เป็นหัวหน้าใหญ่นะครับที่ ฆ่าลุยส์นะครับ
Oh, and uh,
ลอร์ด เตี้ยนี่น่าจะเป็นหัวหน้ารอง
dispose of the swine while you're at it.
Consider it done.
โอ้ลูกน้องสุดโหดตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวได้เจอนะครับ ก็จบไปนะครับ สี่จุดหนึ่ง